ปริศนา หนักมาก ไม่รู้ โอ้โหตายแล้ว
น้ำเป็นคลื่นเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจ้องทำอย่างเดียวอ่ะ วันนี้ก็มาที่ไทนานาฟิชชิ่งครับวันนี้เรามาตกปลาช่อนบุฟเฟ่กันนะครับก็ ค่าบัตร400เดี๋ยวไปดูว่า ไอ้400เนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับตอนนี้ก็มากับ อยู่กับ Enjoy นะ Enjoy พามาครับก็ เป็นโอกาสดีมากเลยนะสำหรับวันนี้เช้าๆแบบนี้ไปดูกันในคลิปว่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นหรือเปล่า วันนี้เราจะใช้เป็นเหยื่อลิปลอยนะเป็น บูมแล้วก็ flasher นะครับเช้าๆนี้ขอเท็กซัสก่อนเดินเท็กซัสก่อนเขาบอกว่าปลาเนี่ยมันกินเท็กซัสนะมันกินกระดี่แล้วก็ลองหลายๆอย่างวันนี้ฝีมือล้วนๆเลยเดี๋ยวไปดูกัน มา let's go ตอนนี้กำลังเข้าบ่อนะครับก็ คิดว่าเอากี่แต้ม
หุยห้ามพูด
เอาเหรอไม่ได้เหรอเอาไม่ได้โอ้ยเขาพูดไม่ได้เลยเว้ย
อย่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน ใช่ห้ามพูดเรื่องแบบนี้อุบไว้ก่อน
นี่แต่ <laughs>
คราวที่แล้วพูดว่าเยอะแล้วเจ็บ
เจ็บเลย เนี่ย Enjoy มาผมมาเชือดอีกแล้วนะ ครั้งแรกนี้เป็นครั้งแรกนะครั้งแรกก็พามาเชือดเลย
อุ้ยเราอาจจะหมานก็ได้
โอ้โห แต่บ่อเขาสวยมากเลยนะ
บรรยากาศดีมาก
มันมีบ่ออะไรบ้างที่เนี่ย
ที่นี่เหรอที่นี่มีกระพง
มีกระพง
ใช่บ่อพวกบ่อสปิวอะไรเงี้ยแล้วก็ ข้างหลังจะเป็นแบบพวกบ่อปลาบึก
มีปลาบึกด้วย
ใช่มีบึกด้วย
แสดงว่าที่นี่ก็มีทุกอย่างเลยนี่มีทั้งช่อนกระพงบุฟเฟ่
ใช่ ใช่และที่สำคัญมีบ่อนี้ด้วยบ่ออเมซอน บ่ออเมซอนอยู่ลูกหลังสุดเลยจะมีแบบพวกสัตว์ประหลาดแปลกๆเยอะ
ว้าว
แต่วันนี้เรามาปลาช่อนมาปลาข้อปลาข้อ
เฮ้ยแต่หมายเขาสวยอะข้างๆนี่ แบบตีได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อะ
ดูดิอากาศดีมาก
นี่เป็นทางเข้าบ่อนะ
อันนี้เป็นบ่อกระพง
ทางเข้าบ่อ อ๋อบ่อกระพงนะครับบ่อกระพง
อันนี้บ่อบึก
บ่อปลาบึกปลาบึกนี้ไซส์ไหน
ไม่เคยตกเหมือนกันนะ
เหรอ
ไม่เคยมาตกเหมือนกันอย่างบอก
ตอนแรกว่า จะไปอุ้ยดูดิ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 วิ่งกัดปลาเล็กอ่ะ ตอนแรกว่าจะไปบ้านหลังสุดท้ายแต่ว่ามีคนไปแล้วฮะเราก็ต้องมาอยู่บ้านรองสุดท้ายแทนก็ไม่เป็นไรเรามาเช้าแล้วเขาก็ยังมาเช้ากว่าเรา
รถเล็กมาก่อนเรานะ
รถเล็กเข้ามาก่อนเรา เอนจอยงอแงแล้ว เอนจอยงอแงแล้ว มาถึงคนแรกมาถึงคนแรกมันก็ยังมีคนมาก่อนเรา
ถ้ามีตายตรงนี้วะ
โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย โดนอะไรไม่รู้ แต่รู้ว่าใหญ่มาก ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ปริศนา หนักมาก
เกี่ยวหรือเปล่า
ไม่รู้ ปลาขวานะจ๊ะปลาขวานะจ๊ะ ใหญ่มาก ทำอะไรไม่ได้เลยตั้งคันอย่างเดียว ชะโดอ่ะ <laughs> มันมีชะโดอ่ะ
มีกระพงแล้วก็มีปลาบึก
เหรอแต่หนักมากเลยนะแบบหนักตื้อๆอะ
สวาย
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ ไปแล้วออกแล้วเว้ย โอ้โห มาแล้วมาแล้ว กลับหัวแล้วกลับหัวแล้วกลับหัวแล้ว
และขณะที่เราตีเบ็ดน้อง Golffi ของเราก็ได้ตัวขึ้นมาแล้ว
กลับหัวแล้ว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  โดนอะไรไม่รู้
น่าจะสวายไม่สวายก็บึกนะก๊อฟ ไม่บึกก็สวายถ้าวิ่งอย่างเงี้ย
เหรอ
มันวิ่งวน
กล่องแว่น
ดูดิ แบบตื้อๆอ่ะ ตื้อๆอ่ะ ตื้อๆอ่ะตื้อๆอ่ะ โอ้ไปแล้วเว้ย อุ้ยปลาอะไรวะ
น้ำเป็นคลื่นเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ขอโทษนะครับ เดินตามเลยน้องก๊อฟ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
ไม่ปจีนก็สวาย
ถ้าวิ่งอย่างนี้น่าจะสวายนะ
เนี่ยประจำเลย
เขาให้เอาออกไหมครับ
ดูดิ ไม่รู้ เกี่ยวโดนอะไรไม่รู้ ดูดิโดนอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตั้งคันอย่างเดียวอ่ะ ดูดิ เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ตายแล้วเว้ยหมดแล้วมั้ง100 เมตรเนี่ย เฮ้ย
สวาย
โอ้ย โอ้ยสุดขอบบ่อเลยเว้ย โอ้ย เบรกแข็งนั่นน่ะ ขนาดเบรกแข็งนั่นน่ะ โอ้ยสุดขอบบ่อเลยอ่ะ นี่ปลาอะไรวะ โอ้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  ขออนุญาตนะครับ
โทษนะครับ
จับประหลาดแต่เช้าเลยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไปเกี่ยวตัวมันมาแน่แบบเนี้ย เกี่ยวอะไรเถอะ
ยกหน่อยยกหน่อย
อะไรวะ
ไม่เข้าเลย
ไหนวะสายไปไหนแล้ววะมองไม่เห็น
นู่นขวาละ
ซ้ายพี่อยู่ซ้ายหน้าพี่อะ ไปแล้วครับ ขวาไปแล้ว
โทษนะครับ โดนอะไรไม่รู้อ่ะพี่ มันสวายเลยวะ มันสวายวะ
ขัดเอาตัวขึ้นมา ยอมแล้วปลายอมแล้วน่ะ เชื่อเหมือนกระพงเลยครับ
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนกระพงเลยเหมือนกระพงเลย
กระพงไหมพี่
เหมือนกระพงเลยอ่ะ
ซูมไปดูหน่อยซูมไปดูหน่อยมันคือปลาอะไร กระพงปะ
มันเหมือนกระพงอ่ะ ไม่ใช่แล้ว เหมือนกระพงอ่ะ เหมือนกระพงอ่ะ เหมือนเกี่ยวกระพงอ่ะเฮ้ย
เกี่ยวโดนหลังด้วยโอ้โห
เอาที่จากมาได้กระพง
เออ
เหมือนกระพงเนี่ย
เอาออกได้ครับโลละ100ถ้าจะซื้อออกครับ
เอาออกเลยตัวเนี้ย
ใครจะเอาออกซื้อออก
ค่อยๆเล่นนะน้องก๊อฟหวานไว้
ก็ปล่อยลงไป
หวานแล้วพี่
หวานเลยหวานเลย กระพงกระพงดูหางดิ
หันกล้องมาหน่อยหันกล้องมา
มันเหมือนกระพงอ่ะ แต่น่าจะกระพงนะ
กระพงอ่ะพี่
กระพงใช่ไหม
ใช่
เออเพื่อมันเหมือนกระพงอ่ะ
ใหญ่มาก
ปลาจีนนะครับ กระพงไม่โดดเลยเหรอ
มันเกี่ยวครับ
ปลาจีนป่ะ
ชีพเหลืองอ่ะ
ปลาจีนป่ะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เนี่ยน่าจะกระพง
กระพงปะ
กระพง
กระพงกระพง
โอ้ย
เห็นครึ่งตัวแล้ว
เขาบอกแล้วกระพง
ผิดคิวที่จริงใจ
ค่อยเล่นเดี๋ยว
แล้ว
ช้อนหัวนะช้อนหัวนะเอาจุ่มลงไว้เอาจุ่มลงไว้กระพง
อุ้ยไซส์ไหนเนี่ย
น่าจะมี6 7ตัวเนี้ย เอาแล้วน้องก๊อฟเราครับโดนผิดคิวครับ
น้ำเช้าเว้ย
ว้าวได้กลับบ้านเลยตัวเนี้ย เป็นไงครับ ผิดคิวเกี่ยวหลังของแท้
โคตรเหนื่อย นะน้ำเช้าน้ำเช้า
เรามาดูตัวปลากันนะครับ โอ้ยไซส์นี้มี7 หมู
อาจจะ 7มันอ้วน
ไม่7แล้วน่าจะ10แล้วอ้วนปักเลย
เกี่ยวหลังแน่นๆนะไม่มีหลุด
เต็มคีบ
ตึงตึงตึง กระพงกระพง นี่ครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ ผมก็ยังอยู่เนี่ย
เป็นหัวจิก7 กรัมนะเป็นอันนี้เป็นหัวจิก7 กรัมมันเกี่ยวที่หลังตีไป เคาะเคาะ พอแบบเหมือนสะดุดอะไรไม่รู้สับปึ้งทีหนึ่งวิ่งปื๊ดปื๊ดออกเลยนะครับนี่ก็เป็น เหยื่อตัวนี้เลย นี่ ลิปรอยบูมนะโดน กระพงไซส์ ประมาณเท่าไหร่พี่
9มีแน่นอน
มี9นะไซส์9นะครับ
gripper ชั่งได้8 ครึ่ง
gripper ชั่งได้8เนี่ยเป็นหัวจิก7 กรัมครับ อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมาตีปลาช่อนแต่ผิดคิวโดนกระพงแล้วไม่คิดว่ามันจะโดนกระพงด้วยแต่ก็โดน ก็ถือว่ารอดแล้วก็ ไปดูต่อไปถ้ามันมีไซส์นี้อีกแสดงว่าไซส์ที่ใหญ่กว่านี้มันก็ต้องมีอีกเดี๋ยวไปดูกันไป ในที่สุดก็รอด
อย่างนี้เราก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ด้วยว่ะ
จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เลยเหรอ
ตัวเดิมมัน7 โลไง
เหรอ
นี่9 8 9
อุ้ยโอ้ยมี9อ่ะ เฮ้ย
9ครับ
ตัวแรกในชีวิต9 โลเลยเนี่ยโดนของใหญ่ด้วย นี่ไม่เคยตกกระพงไม่เคยตกปลาช่อนบ่อมาก่อนเลยแต่ว่า มาที่นี่ ผิดคิวและโดน แสดงว่า นี่คือวันของเรา นี่คือวันของเรา
วันนี้เราไม่ได้หลอกก๊อฟมาเชือดนะครับ
เห็นไหม
เล่นแล้ว
เขาไม่หลอกผมมาเชือด เพราะว่าผมมันหมานไงเฮ้ยพูดเล่นพูดเล่น
มันหมาน
ตกเอาอะไรเนี่ย ตกมาปะ ค่อยนั่งหาครับ ดูเขาพี่ดูเขา มันงับน้ำปั๊บปั๊บปั๊บค่อยๆขึ้น
ไม่ใช่ช่อนน่ะ ไม่รู้
โอ้ยไอ้ส้น
เฮ้ย เฮ้ย
ตะขาว ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ โอ้เต็มปากด้วยไม่ต้องอย่ายก มันหนักเยอะอยู่มันหนักเยอะอยู่
มาจับเบ็ด
ระวังมือ ระวังมือ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ปุ้ย
วันนี้คือเราจะไม่เอาปลาช่อนเลยใช่ไหมเราต้องการที่แบบผิดคิว
ยกปลาให้หน่อย
ตลอด วันนี้เราคือ ไม่ได้ปลาช่อนเลยนะตั้งแต่เช้า ส่วนใหญ่จะเป็นผิดคิวทั้งนั้นเลย
เลย
น้ำสายละนะ เอนจอยก็รอดเป็นที่เรียบร้อยไหนเปิดหน้าเปิดหน้าตาสิ เปิดหน้าเปิดตาสิ
รอดแล้วนะคะ
เมื่อกี้กัดอะไรครับ
เมื่อกี้กัด โจ๊กเกอร์กระดี่ยางสีปลานิลน่ะ
ในกอยังไงตีไปยังไง
อ้าว กอมึนๆน่ะตั้งคันรอเลยครับ
กอมึนๆน่ะ นี่
เอา
แน่นอนเว้ยนี่
เมื่อกี้ ตีล้อลิงตีล้อลิง
อ๋อมันกินอยู่ล้อลิง
ค่อยๆมาใช่ใช่ล้อลิง
โดนอะไรเมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้โดนปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย
ไซส์แบบกำลังดีเลย
ว้า
หายากด้วยปลาหายากด้วยเป็นไง ปลานอกเกมวันนี้แก๊งเรามีแต่ปลานอกเกม
แล้วเขาโคตรขิงอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ง่ายๆนะตกปลาบ่อใครว่าง่ายมาลองได้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วใครบอกปลาบ่อตกง่าย
โอ้โหนี่ก็จะ10 โมงแล้ว
ศาสตร์มันสูง
จริง มันต้องเทคนิคหลายอย่างนะทั้งเปลี่ยนเหยื่อทั้ง ทุกอย่างอ่ะมันต้องไล่ดูอ่านปลาด้วย
เราได้อะไรขึ้นมา
ไหนดูสิ
เธอมันคือฟันอะไรวะเนี่ย
มันคืออะไร
เนี่ยเห็นปะ
ฟันอะไรวะใช่เหรอ
อะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หล่นไปแล้ว
ไปแล้ว อ่ะ
หาตัวต่อไป
เต็ม หาตัวต่อไปหาตัวต่อไป
ไม่ยอม
โดนไอช่อนไปเต็มปากเลยอ่ะ
เต็มปากครับ งาบไปหน่อย
วับ
เอาจับแม่งอย่างนี้รอดแล้วครับ ว้าย
ตัวแห้วเหมือนกันนะเนี่ย
รอดแล้ว
รอดหมดทุกคนแล้วเว้ย พี่คิวก็โดนไปละปลาช่อนแต่พี่แจ็คได้ไปแล้ว2ตัวนะโดนปลาช่อนไปเมื่อกี้พร้อมกันเลย พี่คิวก็ได้ปลาช่อนมา1ตัวนะฮะ ส่วนเรายังไม่ได้ปลาช่อนเลยผิดคิวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ปลาช่อนเลย อยากได้เหมือนกัน เดี๋ยวลองตีตื้อไปก่อนมันกินกระดี่อะช่วงนี้มัน เริ่มลมแล้วแดดก็เริ่มแรงเราต้องตีกระดี่
บ่อ30 เมตรได้มั้งเนี่ย ไม่ต้องพูด ตัวเนี้ย
ไม่โดนเว้ย มาตอนนี้เราจะ
ตัว ขาดเจ็บแล้วก็หยุด ใช่
เอาปลาไปแช่เพราะว่ามันตายนะครับ
เบรกหวานเมื่อเช้าเปิดเบรกหวานไว้วิ่งเดินรอบ
ก๊อฟทำมันอะ
มันเบรกหวาน
บ่อเลยเดินกลับ มากลับไปกลับมา
เบรกหนักไม่ได้ไงเบรกหนักก็ขาดอ่ะยังไงก็ขาด
ใช่ ใช่
เดี๋ยวตั้งคันอย่างเดียวปื๊ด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 จนแบบสุดขอบบ่อแล้วก็ ชิดตะลิ่งลากปื๊ดยาวๆอ่ะแล้วก็เดินซ้ายเดินขวาอยู่
ตอนแรก
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกคิดว่านี่ โดดเกี่ยวกับสวาย
ไม่ใช่โดนกระพงใหญ่
พอเห็นมันงับน้ำมันท้ายบ่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยบอกไม่ใช่สวายแล้ว
ไหน ตัวนี้เหรอ อ๋อ
พอเข้ามาใกล้ๆถึงรู้ว่ากระ
นี่ก็พี่เขาก็ตกอยู่ นะตอนนี้เราก็จะเอาปลามาชั่งนะปลาเมื่อกี้อยากรู้ว่ากิโล gripper เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะพี่
8 ครึ่ง
8 ป่ะ8ครึ่ง
นี่นี่นี่กิโล
8 ครึ่ง
มีกิโล ไปดูกันตัวปลา
เปิดได้ 8ครึ่ง
ดูตัวปลาสิ อุ้ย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  ไปเดี๋ยวพี่แจ็คเอาไปชั่งนะครับ
อืด
โอ้โหแล้วยังใหญ่อ่ะใหญ่แบบ ใหญ่มาก
เอาตาช่างออกมาหน่อย
โลคะ
มาดูกิโล
โอ้เก้าครึ่ง
9ครึ่ง
อุ้ย
อุ้ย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 
9ครึ่ง
น่าจะ2ถุงได้ไหมสวมหัวสวมท้าย
9 ครึ่งเลยอ่ะ
เอาเลย
ใหญ่มาก
อืม ปากแช่ค่ะมันตายแล้วเดี๋ยวมันเน่า
ใหญ่มากใหญ่มาก
ตอนนี้มันไม่ใช่อีเวนต์กับผมไม่แน่ใจว่าต้องชั่งออกหรือเปล่านะ
ช่างออกถามพี่บีแล้วเขาบอกว่าโลละ
ช่างออก
ต้องชั่งใช่ไหมโลร้อย
100
โลละ
ถามแล้ว
ค่ะ
100 9 โล ว่าไงซอ
มีใหญ่กว่านี้ไหม
สบายสบายจิ๊บจิ๊บ่
นี ของแท้ว่ะ
ของแท้
ของแท้แท้วะ
โอ้ มีกระสอบ
ครับ ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
ก๊อฟไปถ่ายไปก๊อฟ
ได้ครับไปถ่าย
มา
ไปถ่ายไป
เอามาฝั่งนี้ไหมพี่ต้องมาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมมาอยู่ฝั่งนี้ แสงมันเข้าฝั่งนี้
เฮ้
เออเท่
เฮ้แชบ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 ไป enjoy enjoy
อีกคนอะ พอแล้ว
ช่างมาละโอ้โห9 โลครึ่งนะใหญ่มากตอนแรกคิดว่า น่าจะอยู่หลัก7หลัก8ไม่อยู่นะไปชั่งมาละก็9โลกว่า ใหญ่มาก อันนี้ไม่เคยตกกระพงมาก่อนแต่ผิดคิวไงมาตก ปลาช่อนแต่มาโดนกระพงเพราะว่าบ่อนี้มันมีกระพงเขาปล่อยไว้เพื่อกินปลานิลแต่ว่ามาโดน หัวจิกของเรา <laughs> โดนหัวจิกเอ้ยกอมา ดึงปื้ดสับแล้วก็ได้เลยนะมันเป็น ความฟุก มากๆตัวแบบใหญ่เลยอ่ะ ใหญ่มากนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะครับก็หม
โอ้ยปีกินพอดกลุ่มว่าหมดเลยเหรอ
ดปัญญาไม่ได้หมดวันหรอกหมดปัญญา ก็มันตีแล้วมันไม่กัดน้ำมันเสียด้วยครับปลาลอยเต็มเลยมีแต่ปลานิลปลาอะไรก็ไม่รู้ลอยเต็ม ก็วันนี้ก็ยังถือว่าได้แต้มอยู่ได้กระพงไซส์ใหญ่มา1ตัว9 โลครึ่งไปชั่งมาแล้วนะครับ แล้วก็พี่แจ็คก็ได้ปลาช่อนพี่แจ็คได้กี่แต้มนะ
ได้4 แต้ม
พี่แจ็คได้4แต้มพี่แจ็คได้ ปลาช่อน4แต้มกัดแรมเพจหมดเลย นะครับ พี่จอย ได้หรอปะปลาปุ้มปุ้ยใช่ไหม
ปุ้มปุ้ย
พี่จอยได้ปุ้มปุ้ยตัวหนึ่งแล้วก็พี่คิวได้ ปลาช่อนอีก1ตัว ก็ถือว่า ได้ทุกคนนะครับ ได้ทุกคนได้ทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยทริปหน้าว่ากันใหม่ทริปนี้ เยินเยอะอยู่เหมือนกันเดินจนเมื่อยขาเลยนะครับไปเจอกันบ๊ายบาย